เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ขึ้นให้คิดภาษีโรงเรียนกวดวิชานะคะ ขณะนี้กำลังเกิดกระแสกังวลว่าแล้วค่าเรียนสำหรับนักเรียนที่ต้องไปใช้บริการที่โรงเรียนกวดวิชาจะต้องแพงขึ้นหรือไม่ คุณวิภาปิ่นแก้วพูดคุยกับผู้บริหารของโรงเรียนกวดวิชาอย่างน้อยสองแห่งนะคะ ที่ระบุว่าก็คงจะต้องขึ้นค่าเรียน แต่ก็ระบุว่าจะต้องขออนุญาตก่อนด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ผู้ปกครองคนนี้อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ปิดร้านค้าเพื่อไปเฝ้าลูกเรียนพิเศษที่นี่ในช่วงปิดเทอม อัมพรเธอเล่าว่าลูกของเธอกำลังขึ้นชั้นมัธยมปีที่ห้าเสียค่าใช้จ่ายกว่า สองแสน บาทแบ่งเป็นค่าเรียนพิเศษค่าที่พักในกรุงเทพแต่หากโรงเรียนกวดวิชาจะขึ้นค่าเล่าเรียนพิเศษเพราะถูกเก็บภาษีเธอก็จะได้รับผลกระทบจากค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น
เมื่อก่อนมันก็ไม่มีนะ ใช่ไหม มันเป็นข้อยกเว้น แต่พอมาตอนนี้ถ้าเก็บภาษีเพิ่มเนี่ย ผู้ปกครองก็ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้น นี่ก็ไม่เห็นด้วยหรอกว่า มันเก็บภาษีมาปุ๊บพับจะเก็บเลยเงี้ย เพราะว่าบางทีผู้ปกครองมันหาเยอะเนาะ คนเราแบบว่าความถนัดทางการเงินก็ไม่เท่ากัน มันก็ต้องหา
เช่นเดียวกับผู้ปกครองคนนี้มีลูกสองคนเสียค่าเรียนพิเศษรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเห็นว่าภาครัฐควรทบทวนปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจังเพื่อลดการเรียนพิเศษนอกห้องเรียน
จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้แก้ไขตั้งแต่กระทรวงว่ามันมีปัญหาอะไรตั้งแต่ที่โรงเรียนมาว่าทำไมทำไมเด็กถึงต้องมาเรียนพิเศษแล้วก็หมายถึงว่าการออกข้อสอบหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมต้องปรับแก้ตั้งแต่กระทรวงเลยอะค่ะอืมจะมาแก้แบบปลายเหตุแล้วมามาเก็บเงี้ยพี่ก็ว่ามันไม่ถูกต้อง
ก็ค่าเรียนมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ก็ปกติค่าเรียนมันก็จะเพิ่มขึ้นตลอดทุกคอร์สอยู่แล้วทีนี้พ่อแม่ก็จะมาแบบจ่ายเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เสียค่าใช้จ่ายในการเรียนเยอะ
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลกับโรงเรียนกวดวิชาเพราะถือว่าเป็นการประกอบกิจการพาณิชย์เพื่อกำไรผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยกังวลว่าอาจถูกผลักภาระนายกสมาคมผู้บริหารและครูโรงเรียนกวดวิชาเห็นว่าการขึ้นค่าเรียนต้องได้รับการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.ก่อน
อนาคตนะครับหลังจากที่มีการปรับ ภาษีขึ้นมาแล้วมีภาระการผลัก ค่าเรียนให้ผู้บริโภคบางส่วนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออัตราการแข่งขันจะสูงมาก และแน่นอนว่า ธุรกิจกวดวิชาบางโรง บางสาขาอาจจะอยู่ไม่ได้ อาจต้องมีการปิดตัวลง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเป้าหมายลึกๆของ ของภาครัฐหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับเพราะไม่อยากให้ธุรกิจนี้เจริญเติบโตขณะเดียวกัน สูญหายไปได้ก็ดี แต่การทำแบบนี้มันกำลังแก้ปัญหาปลายเหตุ
สอดคล้องกับผู้อำนวยการสถาบันกวดวิชา We by the Brain เห็นว่าหากขึ้นค่าเรียนพิเศษจะทำให้มีผู้ประกอบการสถาบันกวดวิชาน้อยลงและนำไปสู่โรงเรียนกวดวิชานอกระบบที่ไม่ได้มาตรฐาน
ก็จะพยายามให้ส่งผลกระทบต่อนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับนะคือถ้าไม่กระทบได้เลยมันดีที่สุด แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อต้องเสียภาษีแล้วเนี่ยมันจะกระทบมากหรือน้อย ตรงนี้ก็ยังบอกไม่ได้ แต่ตรงนี้ก็อยากจะบอกนะครับ เรียนไปยังผู้ปกครองและนักเรียนนะครับว่าไม่ต้องกังวลใจ เพราะจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของกลไกตลาด เรื่องภาวะการแข่งขัน ถ้าโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง ขึ้นค่าธรรมเนียมการเรียนสูงเกินไป ผู้ปกครองและเด็กก็อาจจะหนีไปเรียนโรงเรียนคู่แข่งอื่นๆก็ได้
ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.ระบุว่าโรงเรียนกวดวิชาที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีทั่วประเทศจำนวน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่ง เขตกรุงเทพ ห้าร้อยสี่สิบเก้า แห่ง ภูมิภาค หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แห่ง กรมสรรพากรคาดว่าการจัดเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาจะสร้างรายได้ให้กับประเทศไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ด้วยรูปแบบการจัดเก็บธุรกิจบริษัทและนิติบุคคล วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน